สวัสดีค่ะ ทักทายสบายดีกันนะคะ พี่ตุ่มพามาลงทุ่งลงทุ่งลงทุ่ง พามาอัดฟาง อัดฟางกัน แล้วก็ดูวัวโน่นรถอัดอยู่โน่น พี่ตุ่มก็พาถ่ายคลิปวัวให้ดูนะคะ พี่น้องทั้งวัวทั้งควาย เป็นฝูงเลย เป็นฝูงเลยนะลมแรงด้วยนะพี่น้องลมจะเข้าหรือเปล่าเนี่ย ลมแรงนะ ฝูงวัวฝูงควายมาหากิน ข้าว นู้นควายมาแล้วฝูงควายฝั่งนู้นเป็นฝูงควาย ฝั่งนี้เป็นฝูง นี่ก็ควายมีทั้งควายทั้งวัวนะคะ อยู่ด้วยกัน โอ้ฝั่งนู้นก็กินอยู่ด้านโน้น ปล่อยตามอิสระเสรี แล้วก็ตามดูเฉยๆนะคะพี่น้อง วัวของชาวบ้านควายของชาวบ้าน ปล่อยรวมกันเลย โอ้ยนกปากห่างมาหากินแมลง หากินอาหาร หากินหอย นกปากห่างบินอยู่โน่นพี่น้อง นี่ก็ควายนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นควาย โอ้นกปากห่างพี่น้องดู เยอะแยะมากเลย เห็นกันไหมคะ นกปากห่าง บินลงหนองน้ำ ชมทั้งควาย ชมทั้งนกปากห่างโอ้บินว่อนเลยเนอะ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  เนอะ ขอบคุณนะคะทุกท่านไปแล้ววัวไปแล้ว วัวจะไปกินแตงโมหน้ารถค่อยหรือเปล่าเนี่ย แตงโมใส่ไว้อยู่หน้ารถ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์โอ้ยลมพัด แหมมองกล้องเลยนะเธอ นี่ก็ให้ลูกกินนม โอ้ลูกสีสวยงามแดงแป๊ดเลยโดนแดด พี่น้อง วัวควายเยอะแยะเลยนะ วัวทั้งควาย โอ้โหนี่ก็กินนม สีสวยจังโดนแดด ทุ่งนา อันนี้ไปชนดินมาที่ไหนไปเล่นดินมาที่ไหนเขาติดดินเนี่ย ตัวนี้ก็ ไปเล่นดินที่ไหนมาเขาติดดิน เขาติดดินเลยเนี่ย มาแล้ววัวเริ่มมาแล้ว วัวเริ่มมาแล้ว ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ชมวัวเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวบรรยากาศการเลี้ยงวัวอยู่ทุ่งนา วัวก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง วัวเยอะค่ะ โอ้ยวัวเล็กวัวเล็กลืมให้ดูวัวเล็กเนี่ยวัวเล็ก วัวเล็กรวมกันอยู่นี่4ตัว มีทุกรุ่นเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามนะคะลมก็แรงนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ วัวเล็กวัวเล็กวัวเล็กเดี๋ยวให้ดูวัวเล็ก วัวเล็กค่ะ หน้านี้วัวควายก็คลอดลูกใหม่นะ คลอดหน้าแล้ง คลอดหน้าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ สามตัวนี้กินอะไรกินอะไรกินอะไร สามตัวนี้ลุมกินอะไรกันอ๋อไปเล่นดินมาเขาติดดินหมดเลย กินอะไรกันจ้า อ๋อกินหญ้าแห้งลุมกินหญ้าแห้งกัน เหลือสามตัวนั้นนอนแล้ววัวเล็กสามตัวนี้นอนละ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  ฝั่งนี้ก็ มีเยอะนะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ขอทุกคนมีความสุข สดชื่นสว่างร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ธรรมชาติบ้านนาเราก็จะประมาณนี้นะคะ